สรุปที่มาของ คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา หรือ ออ กอ คอ สอเขตพื้นที่การศึกษานะครับ อันที่หนึ่งนะครับประธานกรรมการก็มาจากสำนักงานกกสนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเสนอชื่อเขตละสองคนแล้วก็สปทนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเสนอชื่อเขตละสองคนโดยให้อกคสวิสามัญนะครับคัดเลือกให้เหลือเขตละหนึ่งคนนะฮะสองก็คือผู้แทนกสจ โดยศึกษาธิการจังหวัดนะครับจัดประชุมกสจก็คือคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเลือกเขตละหนึ่งคนเสนอไปยังกคสนะครับสามก็คือนายอำเภอหรือผู้แทนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะมอบหมายเขตละหนึ่งคนโดยส่งรายชื่อไปยังกคสนะฮะสี่คือผู้แทนกคส โดยสำนักงานกคสนะครับจะเสนอชื่อเขตละหนึ่งคนนะครับห้าผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารงานบุคคลนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับจะเสนอชื่อสองคนต่อเขตไปยังสปทนะครับแล้วก็กสจเนี่ยก็จะเสนอชื่อสองคนต่อเขตไปยังสปทสปทก็จะตั้งกรรมการห้าคนเนี่ยพิจารณาให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคส แล้วก็จะเป็นอกคสวิสามัญนะครับคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตหกก็คือผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายนะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเสนอชื่อเขตละสองคนไปยังสปทกสจก็เสนอชื่อเขตละสองคนไปยังสปทสปทก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาห้าคนพิจารณาให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคส แล้วก็ให้อกคสวิสามัญนะครับคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตเจ็ดก็คือผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเสนอชื่อเขตละสองคนไปยังสปทนะครับกสจก็เสนอชื่อเขตละสองคนไปยังสปท แล้วก็สปทนี่ก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาห้าคนเพื่อพิจารณาเนี่ยให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคส หลังจากนั้นก็อกคสวิสามัญนะครับคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตนะฮะโดยกรณีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและกสจนะครับเสนอรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิไม่ครบตามจำนวนที่กำหนดในวงเล็บหนึ่งและก็วงเล็บสองนะครับหรือรายชื่อเป็นบุคคลเดียวกันหรือเป็นผู้ขาดคุณสมบัติก็ให้สปทนะครับเสนอให้ครบด้านละสองคนต่อเขตนะฮะอันที่แปดนะครับครูก็มาจากครูหรือผอเนี่ยเสนอชื่อโดยมีผู้รับรองเนี่ยยี่สิบคนโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะตั้งกรรมการขึ้นมาห้าคนเพื่อพิจารณาให้เหลือสี่คนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังสปทสปทก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกห้าคนเพื่อที่จะพิจารณาให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคส หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของอกคสวิสามัญนะครับคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตนะฮะเก้านะครับผู้บริหารสถานศึกษานะครับผอนะครับก็จะเสนอชื่อโดยมีผู้รับรองเนี่ยห้าคนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาห้าคนพิจารณาให้เหลือสี่คนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังสพทนะครับสพทก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาห้าคนเพื่อพิจารณาให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคศต่อไปก็เป็นหน้าที่ของอกคสวิสามัญคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตนะฮะสิบนะครับบุคลากรทางการศึกษาในมาตราสามสิบแปดวงเล็บหนึ่งแล้วก็วงเล็บสองนะครับบุคลากรทางการศึกษาก็จะเสนอชื่อโดยมีผู้รับรองเนี่ยยี่สิบคนหลังจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็ตั้งกรรมการขึ้นมาห้าคนเพื่อพิจารณาให้เหลือสี่คนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังสพทนะฮะสพทก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกห้าคนเพื่อพิจารณาให้เหลือสองคนต่อเขตแล้วก็ส่งไปยังกคศก็เป็นหน้าที่เหมือนเดิมครับอกคสวิสามัญก็จะคัดเลือกให้เหลือหนึ่งคนต่อเขตนะครับแล้วก็คนที่สิบเอ็ดนะครับก็คืออนุกรรมการแล้วก็เลขานุการนะครับโดยในแถบสีเหลืองตรงนี้นะครับก็คือผู้แทนกสจเนี่ยก็คือกสจจะดำเนินการเสนอชื่อเองนะครับแล้วก็ในแถบสีเขียวนี้นะครับก็คือนายอำเภอหรือผู้แทนเนี่ยจะมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดเสนอชื่อนะครับจำนวนอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับ